ชัยชนะที่สมบูรณ์แบบทุกอย่าง ลิเวอร์พูลบุกถล่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงถิ่น ห้าประตูต่อศูนย์ เป็นอีกหนึ่งค่ำคืนที่แฟนหงส์แดงได้นอนหลับฝันดีกันอย่างแน่นอนครับ เมื่อทีมรักของพวกเราโชว์ฟอร์มสุดแจ่มด้วยการบุกไปถล่มปีศาจแดงยับเยินคาถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดไปด้วยสกอร์ ห้าประตูต่อศูนย์ ซึ่งถือเป็นศึกแดงเดือดที่สกอร์ขาดลอยมากที่สุดนับตั้งแต่เปลี่ยนชื่อมาเป็นพรีเมียร์ลีก และยังเป็นชัยชนะของลิเวอร์พูลเหนือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างโรงละครแห่งความฝันที่เละเทะที่สุดในรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปีอีกด้วย ในเกมนัดนี้ลิเวอร์พูลทำอะไรก็แทบจะดีไปหมดเลยครับ เหล่าลูกทีมของเจอร์เกนคล็อปต่างพากันท็อปฟอร์มเล่นกันได้เหนือกว่าแมนยูที่เป็นเจ้าบ้านในทุกๆด้าน ผลสกอร์มันเลยออกมาเกินความคาดหมายไปเยอะมากๆ เอาจริงๆส่วนตัวผมเองคาดเดาสกอร์ไว้ที่เราบุกชนะแค่สองประตูต่อศูนย์ แต่เมื่อจบเกมสกอร์ที่ออกมามันมากกว่านั้นก็ถือเป็นกำไรเลยล่ะครับ มาดูสถิติในศึกแดงเดือดกันครับว่าหงส์แดงเหนือกว่าเจ้าบ้านปีศาจแดงอย่างไรบ้าง มาเริ่มกันที่เปอร์เซ็นต์การครองบอล แน่นอนว่าเราเหนือกว่ามาก ด้วยการครองบอลที่ หกสิบสี่ต่อ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ การสัมผัสบอลก็เยอะกว่ามาก ที่ แปดร้อยหกสิบสอง ต่อ ห้าร้อยสี่สิบเก้า ครั้ง การจ่ายบอลเองก็มากกว่าที่ เจ็ดร้อยยี่สิบสาม ต่อ สามร้อยเก้าสิบหก ครั้ง แถมเป็นการจ่ายบอลสำเร็จที่ หกร้อยสี่สิบห้า ต่อ สามร้อยยี่สิบเอ็ด ครั้ง โอกาสยิงลิเวอร์พูลก็เหนือกว่าครับ มีโอกาสส่องไปทั้งหมด สิบเก้า ครั้ง เข้ากรอบ แปด ครั้ง เปลี่ยนเป็นสกอร์ได้ถึง ห้า ลูก ขณะที่ทางแมนยูมีโอกาสส่องไปทั้งหมด สิบสอง ครั้ง ตรงกรอบแค่ สี่ ครั้ง แต่ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นสกอร์ได้เลย การเข้าแท็กเคิลลิเวอร์พูลก็ยังคงทำได้ดีกว่า โดยการแท็กเคิลชนะไป สิบเอ็ดต่อห้า ครั้ง และการฟาวล์เองก็ยังน้อยกว่าอีกด้วย เรียกได้ว่าภาพรวมเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยล่ะครับ เมื่อพูดถึงภาพรวมของทีมไปแล้ว บุคคลต่อไปนี้จะไม่พูดถึงก็คงไม่ได้ นั่นก็คือบังโมของพวกเราที่สุดจะท็อปฟอร์มเองล่ะครับ ในเกมศึกแดงเดือดบังโมก็จัดไปหนึ่งแฮตทริกกับหนึ่งแอสซิสต์ พาทีมคว้าชัยชนะแบบสวยงาม และตอนนี้บังโมเองก็ยิงให้กับทีม สิบ นัดติดต่อกันไปแล้ว ฟอร์มที่แสนจะร้อนแรงนี้ใครจะฉุดก็หยุดเขาไม่อยู่แล้วล่ะครับ สถิติส่วนตัวของบังโมในเกมนัดนี้ถือว่าดูดีสุดๆ เมื่อเจ้าตัวมีโอกาสยิงไป เจ็ด ครั้ง เข้ากรอบ สี่ ครั้ง เปลี่ยนมาเป็นสกอร์ได้ สาม ประตู ส่วนการจ่ายบอลก็มีเปอร์เซ็นต์การจ่ายบอลสำเร็จสูงถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และจ่ายบอลจังหวะสำคัญอีก สอง ครั้ง หนึ่งในนั้นคือการได้มา หนึ่ง แอสซิสต์ และบังโมเองยังกลายเป็นนักเตะคนแรกในรอบ สิบแปด ปีที่สามารถทำแฮตทริกในบ้านของปีศาจแดงได้ ต่อจากโรนัลโด อาร์ ไนน์ ที่เคยทำไว้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี สองพันส ม เกมนัดนี้ต้องยอมรับจริงๆครับว่าลูกทีมของเจอร์เก้นคล็อปเล่นกันได้ดีมากจริงๆ เล่นได้แบบนี้แฟนหงแดงได้ชื่นใจกันทั่วทั้งโลกแน่นอน เกมดูไหลลื่นสุดๆ และต่อให้ปอป็อกบาไม่โดนใบแดงทำให้แมนยูเหลือผู้เล่นสิบคน ผมเองก็เชื่อว่าทีมของเราก็ยังไม่เสียประตู เพราะเกมรับวันนี้เฟอร์จิลฟานไดค์กับอิบราฮิมาโกนาเต้เอาอยู่เลยล่ะครับ ปัดกวาดแนวรุกคู่แข่งได้เป็นอย่างดี แถมอลิสันเองก็โชว์เซฟเน้นๆไปสามครั้งไม่ยอมเสียคลีนชีทเช่นกัน และเมื่อเกมจบลงด้วยชัยชนะแบบขาดลอยในศึกแดงเดือด ก็คงต้องยกเครดิตให้กับทุกๆคนในทีมที่มีส่วนร่วม ทางด้านเจอร์เกนคล็อปเองก็ต้องได้รับคำชมไปเต็มๆ ทั้งการวางแผนเตรียมพร้อมก่อนการแข่งขัน การปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นในบางตำแหน่ง และการใส่รายละเอียดเข้าไปให้ลูกทีมจนทำให้ได้ผลลัพธ์อย่างที่ทุกคนได้เห็นกันครับ ส่วน Man of the Match คงไม่ใช่ใครที่ไหน แน่นอนว่าต้องเป็นเขาคนนี้ โมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่เหมาคนเดียว สาม ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ สมราคากับการเป็นตัวรุกที่ดีที่สุดในโลกณปัจจุบัน และตอนนี้เขาก็ซัดให้ลิเวอร์พูลไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ด ประตู กลายเป็นนักเตะจากทวีปแอฟริกาที่ยิงในศึกพรีเมียร์ลีกมากที่สุด แซงหน้าทางด้านดิดิเย่ ดร็อกบา อดีตศูนย์หน้าชาวไอวอรี่โคสต์ของเชลซีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ